รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายกรถตู้ทึบบรรทุกไข่ไก่ สามพัน ถาด ไปส่งจังหวัดสระแก้วลืมปิดประตูท้ายไข่ไก่ร่วงเกลื่อนถนนเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากประชาชนโดยแจ้งว่ามีรถตู้บรรทุกไข่ไก่ทำไข่ไก่ร่วงลงพื้นเกลื่อนถนนบริเวณแยกสัญญาณไฟแดงบัวแก้วศูนย์วิทยุเมืองนครนายกจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรรถน้ำเทศบาลเมืองนครนายกและกู้ภัย ไปยังที่รับแจ้งเหตุพบรถยนต์ตู้ทึบฟาร์มแสงทองจอดอยู่ริมถนนส่วนไข่ไก่ร่วงเกลื่อนถนนเป็นทางยาวทำให้การจราจรติดขัดหนึ่งช่องทางพนักงานฟาร์มไข่ ได้ช่วยกันเก็บเปลือกไข่มาวางไว้บนเกาะกลางถนนเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครนายกและกู้ภัยได้ช่วยกันฉีดน้ำล้างทำความสะอาดคราบไข่ไก่บนพื้นจราจรและเปิดเส้นทางจราจรได้ตามปกติจากการให้สัมภาษณ์ของพนักงานส่งไข่ไก่ได้เล่าว่า
รู้แล้ววนกลับมา
พวกตนสามคนได้นำไข่ไก่จากฟาร์มไข่ที่อำเภอบ้านนาขึ้นรถตู้จำนวน สามพัน ถาด
ใช่ครับไม่ได้
เพื่อจะไปส่งที่จังหวัดสระแก้ว
โรงงานผมไม่ได้
ช่วงที่ขับรถมาจากบ้านพอมาถึงแยกไฟแดง บัวแก้วรถตนได้ติดสัญญาณไฟแดงพอไฟเขียวตนได้ขับเลี้ยวโค้ง เพื่อจะไปส่งไข่ที่จังหวัดสระแก้วคาดว่าหน้าจอน่าจะลืมปิดประตูท้ายตู้ทึบจึงทำให้ไข่ไก่ร่วงหล่นประมาณร้อยถาดได้รับความเสียหายดังกล่าว
เอาไข่มาจากไหนอะ
จากบ้านนาครับ
จะจะไปไหนอะ
จะไปสระแก้วครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงมันถึงร่วงมา
ประตูข้างก็ไม่ได้ปิดพี่
อืม
ผมก็ไม่ได้ดู
แล้วรู้ตัวตอนไหนอะพี่
รู้ตัว รถพี่เขามาบอกตรงจะใกล้จะถึงสะพานแล้วครับ
อ๋อมีคนบอกพี่พี่เลยรู้ว่าไข่
ใช่ใช่ครับ
แล้วเอามาเยอะไหมพี่ไข่
เยอะครับสามร้อยตั้งครับ
อ๋อแต่ก็ยังมีอยู่ข้างใน
ใช่
<laughs>